โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของ KORNSUS อีกแล้วนะครับก็คือในวันนี้นะผมเนี่ยจะมาทำการจัดหนักจัดเต็มให้กับ ไอ ดี Master ป้ายแดง เก้าสิบเก้า นะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้ทีมผมเนี่ยมันก็แข็งแกร่งนะในระดับหนึ่งนะผมทุกคนแต่ว่ามันจะแข็งแกร่งกว่านี้นะถ้ามีแสงมืดสองตัวนี้นะ คือเดือนนี้ผมเนี่ยได้ข่าวแว่วๆมาแล้วนะมันเป็นเดือนที่อย่างเงียบเงียบกิ๊บเลยนะผมทุกคนเดือนนี้เขาเรียกว่าเดือนป่าช้าละกันอ่าก็คือผมเนี่ยได้ข่าวแว่วๆมาว่าวงการเกมเนี่ยจะเอาแสงมืดเก่ากลับมานะแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเกมจะเอาแสงมืดเก่าตัวไหนกลับมานะผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องเตรียมการให้พร้อมนะเพราะว่าสองตัวเนี้ยถ้าเกิดมันมาปุ๊บผมจะต้องทำการปั้นมันให้ตันในทันทีนะเพราะว่าถ้าเกิดทีมผมเนี่ยไม่มีสองตัวเนี้ยทีมผมก็จะไม่สุดนะผมทุกคนก็คือมันจะไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรนั่นเองนะผมทุกคนแล้วในวันเนี้ยผมเนี่ยจะมาสุดแต่ว่ารูบี้ของผมไม่สุดเลยนะผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยจะไปทำการจัดการจัดเต็มให้กับ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนเติมเงินเสร็จเลยละกันนะผมทุกคน ก็ตอนนี้นะผมได้ทำการเติมรูบี้ไปจนตันเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้นะจริงๆเนี่ยมันมันผมเติมไปประมาณตกหมื่นรูบี้ได้นะผมทุกคนอ่ะบอกเลยว่าคลิปนี้อย่างจุกเลยนะผมทุกคนถ้าถามว่ารายได้จากคลิปนี้ของเออ YouTube เนี่ยผมได้เงินเท่าไหร่นะบอกเลยว่าเศษเสี้ยวเสี้ยวจริงๆของเงินที่เติมไปเลยนะผมทุกคนก็เพราะว่าเกมเนี้ยผมทำเพราะว่าใจผมเนี่ยรักจริงนะใครจะไปเออใครจะไปเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อแลกกับเงินของยอดวิว YouTube เพียงแค่ สองถึงสามร้อย บาทนี่ผมนี่เองอ่าก็บอกเลยว่ามันต้องสุดนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแจ้งเกิดนะแต่ก่อนอื่นเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทางบ้านดูก่อนนะก็คือตอนนี้กบ hyper ของผมเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะก็คือในคลิปนี้ผมจะต้องเปิดล่าทั้งหมดสิบแปดตัวนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะเติมรูบี้ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินไม่ว่าทางบ้านจะมีแพ็คในอยู่ใน ไอ ดี เนี่ยก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยคือถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษให้ทางบ้านเนี่ยได้เลือกเติมด้วยนะก็เป็นทางด้านแพ็คแจ้งเกิดนะครับคือแพ็คเนี้ย มันจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้แต่ถ้าเกิดทางบ้านเติมเองเนี่ยจะเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย กว่าบาทนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS เสียเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะอ่าเราพร้อมที่จะไปทำการแจ้งเกิดให้กับไอดีป้ายแดง เก้าสิบเก้า แล้วนะคือผมไม่รู้ว่าแสงมืดเก่าเนี่ยจะมาวันไหนจะมาตัวอะไรบ้างแต่ถ้าไม่มาสองตัวที่ผมชอบเนี่ยคือมันก็ล้าวแต่ว่าคือวันเนี้ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมาสักตัวหนึ่งแล้ววะมันต้องมาสักหนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะแต่ว่าผมเนี่ยจะเตรียมกบเอาไว้ให้พอสำหรับสองตัวเลยนะมันเป็นเคสนะผมทุกคนมาเราก็จะมาทำการลุยเลยละกันนะผมทุกคน ขอสิบแปดตัวเท่านั้น วัดใจเลยวันนี้เปิด เปิดหูยสองตัวแรกเอาแล้วไง ใจคอเริ่มจะไม่ดีแล้วนะตอน โอ้โหสองตัวแรกเลิกงามยามไม่ดีเลยนะตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราขอทำการเอ่อรีรีตู้นะแล้วกดเปิดใหม่อีกรอบละกันนะผมทุกคนก็คือ rate การออกกบม่วงเนี่ยคือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนถ้าเกิดตีเป็นอัตราการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยจะได้กบม่วงทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัวนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะอ่ะถ้าตีเป็นอัตราส่วนนะผมจะพยายามเปิดให้ได้มันให้ไวที่สุดกบม่วงโอ้โห เอาแล้วไงทางบ้าน ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กรด้วยนะเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือคลิปนี้โบโบเออ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามชมห้ามชมมันเป็นเคสนะผมทุกคนทุกครั้งที่เราชมวงการเกมเนี่ยเละทุกรอบนะเปิดเปิดเอาแล้วไงกูว่าแล้วอย่าหลุดเผลอดีใจเสือต้องไม่ตกใจโอเค ไปลุยต่อเปิดเปิด แม่งเอ้ยเอาแล้วไง โหหนึ่งพันรูบี้ว่ะ โดน ได้กบมาสองตัวนะ โหเอาหน่อยดิทางบ้านเอาหน่อยเป็นกำลังใจให้ก่อนหน่อยโบ โบ เออมาหนึ่ง โอ้โหคลิปนี้บอกเลยนะผมทุกคนว่าค่อนข้างที่จะเจ็บหนักเลยนะเปิดเปิดหูยกบแดง ตายตายคลิปนี้เอาหน่อยดิเพื่อนวงการเกมผมเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการวงการเกมสนับสนุนไอ้กอนบ้างได้ไหมให้กอนมันไม่เกลือได้ไหมเออได้สี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้นะอ่าเราต้องการอีกเพียงแค่เออสิบสี่ตัวเท่านั้นเปิดเปิดเอ้ยกบแดงวันนี้แม่งมาแต่กบแดงว่ะเอ้ย rate drop นี้มันบ้าอะไรกันเปิด เปิดโอ้โห ก้อนหนึ่งหมื่นรูบี้นะเปิดเปิดเอ้ย กบฟ้ามึงเอาใส่ตู้เอ้ยไม่ใช่กบกบกบม่วงมันเอาใส่ตู้หรือเปล่าวะเอาหน่อยดิเฮ้ยสามพันรูบี้ เปิดเอ้ย ทางบ้าน ล้าวล้าวจริงสามพันหกร้อยรูบี้ได้กบมาทั้งหมด สี่ตัวท้วน โอ้โห เอาหน่อยดิครับเอาหน่อยตู้บัฟเออมาอีกหนึ่งตอนนี้เราขาดกบสิบสามตัวเท่านั้นรัวรัวไปรัวรัวไปเฮ้ยกบแดง คนจะเกิดอย่าคุมกำเนิดได้ไหมวงการเกมโปรดอย่าทำตัวเป็นถุงยางเพราะมันขัดขวางคนจะเกิดเปิด เปิด เออ ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะผมทุกคนคือโบโบเออไม้ตัว โอ้โหคลิปนี้ต้องสุดต้องสุดโอ้โหกบแดงวงการกบแดงเข้าแล้วออกยากมากนะเอ้ย พูดเป็นเล่นไป ผมจะบอกก่อนเลยผมเดินทางมาถึงประมาณ ห้าพัน กว่ารูบี้นะ เช็คปริมาณกบก่อน คือตอนเนี้ยเราพูดตรงๆเลยเราได้กบมาเจ็ดตัวใน ห้าพัน รูบี้ซึ่งมันเป็น rate drop ที่เรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เกลือเลยนะปกติ ห้าพัน รูบี้เนี่ยต้องได้สิบสามตัว up แล้วนะผมทุกคนแต่ว่าผมได้แค่เจ็ดนะเปิด เปิดเอ้ย เอาจริงดิ ก็หมื่นบี้หมื่นบี้นะเฮ้ย เอ้า เฮ้ยผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะตอนนี้นะเออ โอ้โหไม้หนึ่งตอนนี้ราคากบสิบตัวสุดท้ายนะใน สี่พัน รูบี้ เอ้ย พูดเป็นเล่นไป หูใจผมแบบสั่นตึกตักตึกตักเลยนะตอนนี้นะทุกรูบี้นี่คือบอกเลยว่า โอ้โห แม่งวันนี้บอกเลยนอนทีหลับฝันร้ายอะหลับฝันร้ายเลยนะผมทุกคนนอนทีโอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยว่าวงการเกมแม่งเล่นงานไอ้กรแล้วไง อ่ะ สามพันรูบี้ต้องการประชากรกบทั้งหมดสิบตัวคือแม่งมีใครเกลือกว่านี้ส่งคลิปมาอวดผมได้เลยนะคือผมว่าผมน่าจะเป็นคนที่เกลือที่สุดในวงการ LINE Rangers แล้วตอนนี้ผมใช้ทุกนิ้วในการละเลงเปิดแล้วนะคือมันเกลือมันต้องตัดนิ้วทิ้งอย่างเดียวอ่ะเออมาทีละสองแบบนี้เบิ้ลเบิ้ลสักหลายๆรอบหน่อยละกันขอหน่อยคนจะเกิดเอ้ยกบแดงเบิ้ลอันนี้ก็ไม่เอา อ่ะ สามพันรูบี้เปิดเปิดเออมาอีกหนึ่ง ก็ สองพันหกร้อย รูบี้เออเอ้ยมาอีกหนึ่งเอาแล้ววะวันนี้เอาให้สุดไม่สุดอย่าเรียกผมก่อนสุดมันกระด้างปากโอ้โห สองพัน รูบี้แล้ว เออมาอีกหนึ่ง ก็ตอนนี้นะผมว่าน่าจะเรียบร้อยเออเออมาอีกหนึ่ง ก็โอ้โห มาอีกหนึ่งนะครับ เอาหน่อยอย่า เออมาอีกหนึ่ง ใจผมเต้นนะทางบ้านที่ผมแบบหยุดพูดไปนะ โบะโบะเอ้ยกบแดงเอาแล้วไง เอาแล้วคลิปนี้โบะโบะโอ้โห หมื่นรูบี้หมื่นกว่ากว่าทางบ้านนะครับดูจำแต่อย่านำไปใช้ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับการเติมครั้งนี้บอกเลยว่าสุดจริงเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดภาพไปเติมเงินเพิ่มอีกหน่อยละกันมันไม่สุดนะมันยังได้ไม่ครบนะ ก็ทำการรูดแพ็คเพิ่มไปอีกโอ้โหคลิปนี้บอกเลยต้นทุนประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะแต่ว่าผมเนี่ยใจเสืออยู่แล้วเราจะไม่ยอมเราต้องสุดเราพูดอะไรไว้เราต้องทำให้ได้นะผมทุกคนมา ขอเลยรอบนี้ขอเลยจบจบเลยกบม่วงตัวเดียวโบะโบะอุ้ย เอาหน่อยดิเพื่อนขอหน่อยโบะโบะเออมันก็แค่นี้ คลิปนี้นะครับผลประกอบการโดนไปทั้งหมด หนึ่งหมื่ หนึ่งพัน กว่ารูบี้ถ้าผมนับไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย รูบี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะผมทุกคนคืออย่าไปนับเลยถ้านับไปก็เจ็บตัวเปล่าๆโอเคก็คือตอนนี้ผมเปิดไปโอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคะแนนกบบอกเราได้นะอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รูบี้ไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะมีของเก่ามาผสมด้วยนะอ่าก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้ถ้าไม่สุดอย่าเรียกผมว่ากรซุดเลยมันกระด้างปากแต่ไม่เป็นไรเออคะแนนกบนี่เก็บเอาไว้ละกันนะผมทุกคนไม่รู้ว่าจะไปเปิดอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการเลยว่าเราได้กบแดงมาตอนนี้ไม่ไม่ต้องดูนะว่าได้กบแดงมาเท่าไหร่ขอดูแค่ว่ากบแดงที่เหลือในคลังในตอนนี้โอ้โห เก้าสิบตัวแต่ว่ามันปนมันปนกับกบเขียวด้วยนะกบเขียวผมก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ อ่ะโอเค ก็บอกเลยนะว่ากบแดงผมใช้ได้ยันหูกี่ซีซั่นไม่รู้นะแล้วเรามาเช็คปริมาณกบฟ้าละกันกบฟ้ามีห้าสิบตัว collabo มานี่ไม่ต้องถามเลยนะผมปั้นตันตัวแรกเลยแหละผมบอกเลยป๊ปั้นตันหมดทั้งทีมอ่ะ อ่าปั้นตันตัวเก่งสองตัวแน่ๆต้องมีนะผมทุกคนอ่ากบม่วงสี่สิบตัวก็คือผลประกอบการคลิปนี้เราเสียประมาณ หนึ่งหมื่น กว่ารูบี้แต่ว่าเราได้กบมาเพียงแค่สิบแปดตัวเท่านั้นนะก็บอกเลยนะผมทุกคนอย่าหาตีลังแตนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไอดีของทางบ้านเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับก็มาต่อกันที่ไอดีของน้องทีมเลยละกันนะผมทุกคนก็คือน้องเขาเนี่ยได้ทำการเติมแพ็คเกียร์ไปนะแล้วมันถึงเวลาที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับไอดีของน้องทีมแล้วนะน้องเขาบอกว่าเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกียร์กบจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปี๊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 บสามสองหนึ่ง ก็พร้อมที่จะทำการแจ้งเกิดแล้วนะครับขอจันทาปีใหม่คริสต์มาสลุยวูบ เฮีย ก็มาต่อกันที่ไอดีน้องจิรายุเลยละกันนะก็คือน้องเขาได้ทำการเติมแพ็คเรนเจอร์เอาไว้นะผมทุกคนก็คือเขาได้ต้องการทางด้านเจสสิก้านะแป๊บน่าจะใช่นะเออขาดเจสสิก้านะผมทุกคนขาดเจสสิก้าแล้วก็เป็นทางด้านตู้สล็อตนะไอ้ก่อนที่ก็ไม่พลาดที่จะจัดการให้กับทางบ้านนะผมทุกคนมาแน่นอนช้างเอลลี่เฮ้ยไม่ใช่สล็อตนะผมทุกคนอาม่ามาเฮ้ยไม่ใช่อาม่าเจสสิก้าเริ่มหลอนแล้วนะผมทุกคนสลับจำแม่งสับสนกันทุกตัวสามสองหนึ่งลุยวูบ เฮ้ย คลิปนี้แม่งเกินไปว่าทางบ้านก็มาต่อกันที่ไอดีของคุณเลเลนเจอร์เลยละกันนะผมทุกคนก็คือเขาได้ทำการส่งไอดีมาให้ผมเปิดกาชานะก็คือมีรูบี้ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย รูบี้นะแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการเปิดถึงเพียงแค่กล่องการันตีสิบห้ากล่องเท่านั้นนะผมทุกคนเราก็ไม่พลาดที่จะแจ้งเกิดให้กับทางบ้านนะเดี๋ยวเราจะลุยเลยละกันนะผมทุกคนก็คือผมจะต้องทำการเปิดอีกห้าครั้งนะสำหรับตู้เกียร์ลีโอนาร์ดนะคุณโอ๊ตนี่คือเขาน่าจะชื่นชอบเกียร์ลีโอนาร์ดเป็นพิเศษนะผมเปิดดูในคลังเขาในเกียร์เต็มเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้านลีโอนาร์ดนะเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เอาแล้วงานตึงมาสวยก่อน รอบแรกห้าดาวหกชิ้น เอ้ย ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะผมทุกคนเปิด โบ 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 อุ้ย นี่มาแล้วหนึ่งโอ้โหโคตรหล่อเท่อ่าโอเคครับผมทุกคนตอนแรกผมคิดว่าจะเกลือยับยับนะ แต่ว่าได้เกียร์จะดาวมาหนึ่งอันผมมองว่าโอเคเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลุยต่อเลยละกัน อ่าโอเคโอ้โห เฮ้ย ไม่จริง ทางบ้าน โอ้เจ็ดดาวสองอัน ครั้งที่สามคงไม่เกิดขึ้นหรอกมั้ง โอเค ว่าแล้วตามสูตรนะผมทุกคน อ่าก็คือค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะผมทุกคนแบบว่าไม่กี่รูบี้นะ ได้เจ็ดดาวถึงสองชิ้นเอาไว้ใช้นะผมทุกคนก็เหมาะสำหรับพวกตัวตัวสำหรับ Ranger ตัวไหนที่ไม่อึดเนี่ยผมมองว่าเกียร์เลี้ยวนะตอบโจทย์มากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดกล่องการันตีเลยละกันนะผมทุกคนมา ก็ขอเป็นทางด้านเกียร์อาวุธของเลียวนาดนะ ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นพิเศษนะผมทุกคนเปิดวูบ โอ้โห กางเกงปิโตเลียม ก็โอเคเลยนะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี ของคุณเลเรนเจอร์นะ ก็ค่อนข้างที่จะผมมองว่าคุ้มค่ามากนะสำหรับ หนึ่งพัน รูบี้ได้เกียร์เจ็ดดาวถึง สาม ชิ้นเลยนะผมทุกคนอ่าโอเค